หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตและวิธีปฏิบัติ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะ แก่ประสบนิกรชาวไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนกระทั่งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต พัฒนาบนหลักแนวคิดพึ่งตนเอง เพื่อให้เกิดการพอมี พอกิน พอใช้ของคนส่วนใหญ่ โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และทรงเตือนสติประชาชนคนไทย ไม่ให้ประมาท ตลอดจนการมีคุณธรรม เป็นกรอบในการปฏิบัติและการดำรงชีวิต
โรงเรียนวัดหนองปลาไหล ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลด่านช้าง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบหก คน ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวสุภาพศิริยา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองปลาไหล คำขวัญประจำโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง อัตลักษณ์ การออม เอกลักษณ์ ส่งเสริมทักษะอาชีพ เรื่องการทำดินปลูกพืช โรงเรียนวัดหนองปลาไหล ขอนำเรียนข้อมูลผลการดำเนินงาน ประกอบการขอรับการประเมิน เพื่อเป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านบุคลากร ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผู้บริหาร นางสาวสุภาพศิริยา เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยรูปแบบการบริหาร สมายโมเดล มาเป็นแนวทางในการจัดการมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการดำเนินตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถถ่ายทอดประสบการณ์สู่ภายนอกสถานศึกษา เช่น ชุมชน หน่วยงานภายนอก เห็นคุณค่า ยอมรับ และให้การสนับสนุน ร่วมมือในการขับเคลื่อน ขยายผลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่สอง ครู ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูมากกว่ากึ่งหนึ่งสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการออกแบบในการจัดการเรียนรู้ การผลิตสื่อ ใช้สื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีครูแกนนำ นำบทเรียนความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการถอดบทเรียนของตนมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนครูในสถานศึกษา จนสามารถจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ และครูในสถานศึกษาทุกคนให้ความร่วมมือในการขยายผล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษาจนเห็นผล ตัวชี้วัดที่สาม นักเรียน มีนักเรียนแกนนำที่มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง มีนักเรียนแกนนำเป็นหลักในการจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา สามารถถอดบทเรียนของฐานตนเอง และสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับนักเรียนคนอื่นๆ จนเกิดการเรียนรู้ และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเห็นผล พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในสถานศึกษา และขยายผลสู่ครอบครัว ชุมชน และภายนอกสถานศึกษาได้ ตัวชี้วัดที่สี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รับรู้การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา และกิจกรรมการขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกจนเห็นผล องค์ประกอบที่สอง การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีผู้รับผิดชอบการใช้ ปรับปรุง ดูแลรักษา อาคารสถานที่ และจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีแผนงาน โครงการ งบประมาณ ปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา และมีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนหน่วยงานอื่นได้ใช้ประโยชน์และมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุนในการดูแลรักษาและพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับสังคมของสถานศึกษา และมีการจัดการอย่างพอเพียง มีแหล่งเรียนรู้บ้านของพ่อ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ ข้อมูลสารสนเทศ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และจัดทำฐานการเรียนรู้จำนวน หก ฐาน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้บ้านของพ่อ สอง ฐานการเรียนรู้รอบรู้สุขภาพ สาม ฐานการเรียนรู้โรงเรียนธนาคาร สี่ ฐานการเรียนรู้ใส่ใจการคัดแยกขยะ ห้า ฐานการเรียนรู้สมุนไพรมหัศจรรย์ และ หก ฐานการเรียนรู้ต้นไม้ยิ้ม มีสื่อประกอบการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถสื่อความได้ถูกต้อง มีวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถอธิบายความหมายได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน และมีแผนการจัดการเรียนรู้ของฐานการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ บุคลากรในสถานศึกษา สามารถเป็นวิทยากรให้ความรู้ อธิบายฐานการเรียนรู้ การใช้ประโยชน์ฐานการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถูกต้อง และชัดเจน มีการประเมินผลการใช้ฐานการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นรูปธรรม และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาภายใน และการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีเครือข่ายความรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีประสบการณ์การรับสถานศึกษาอื่นมาศึกษาดูงาน สามารถบริหารจัดการเพื่อรองรับขอการศึกษาดูงานของสถานศึกษาอื่น โดยไม่กระทบต่อภารกิจหลักของสถานศึกษา เป็นสถานศึกษาแกนนำของเครือข่ายขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถเป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาสถานศึกษาอื่นให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้ ตัวชี้วัดที่สอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์ได้อย่างเหมาะสม มีประสิทธิภาพ ได้รับการยอมรับและร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่หน่วยงานภายนอก ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จนสามารถพัฒนาสถานศึกษาอื่น ให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้ ภาพความสำเร็จ โรงเรียนวัดหนองปลาไหล ได้ผ่านการประเมินรางวัลสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรม การเรียนรู้และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการประกวด Best Practice เรื่องการทำดินปลูกพืช ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง